ค่ะ
ครับในช่วงของการเลือกตั้งแบบนี้ถามว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขาต้องการตัวแทนที่จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างทันท่วงทีรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมต่างๆโอ้โหพี่น้องประชาชนเขาบอกว่าคึกคักนะครับในการเลือกตั้งชายแดนในเทื่อนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ ถูกต้องค่ะ
ก่อนที่จะไปเลือกตั้งจริงนะครับทั้งวันที่1การเลือกตั้งล่วงหน้าและก็วันที่8การเลือกตั้งทั่วไปนะครับพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันก่อนนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับเพื่อได้ออกมาเปิดช่องทางให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบข้อมูลผู้สมัครสสรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองที่ส่งเป็นตัวแทนของการเข้านายกรัฐมนตรีรวมไปถึงหน่วยเลือกตั้งได้ที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ซึ่งจะเป็นยังไงไปติดตามจากคลิปนี้ครับ
ค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจก่อนมื้อเลือกตั้งโดยสามารถตรวจสอบรายละเอียดต่างๆได้ดังนี้ครับรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติสิเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ข้อมูลหน่วยเลือกตั้งทั้งนี้ครับสามารถตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง www.ect.go.th และแอปพลิเคชัน Smart Vote ครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนเตรียมความพร้อมก่อนมื้อเลือกตั้งเพื่อให้การใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นไปอย่างถูกต้องสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมายครับ